สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในช่องเฮียอวยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดแชร์ออกไปให้ด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮียอัปโหลดลงทุกวันนะครับ แล้วก็ฝากเพจของเฮียด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเพจเฮียอวยนะครับ เอาไว้ไปติดตามมีกิจกรรมดีๆ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีนะครับ วันนี้เฮียก็คัดฟุตบอลมาให้สามคู่สามทีมเช่นเดิมนะครับ ส่วนผลฟุตบอลของ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ไปเช็คดูได้นะครับใน คอมเมนต์นะครับอ่าวันนี้เฮียขอคัดเรื่องมาเป็นสามคู่นี้นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด กับเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ คู่นี้นะครับ อังกฤษชิวๆแล้วนะครับ เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เยอรมันนะครับ ต้องคว้าสามแต้มให้ได้นะครับ ถ้าอยากเข้ารอบนะครับ เพราะว่า สามนัดที่ผ่านสองนัดที่ผ่านมานะครับ มีแค่แต้มเดียวนะครับ จากการเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับ วันนี้ต้องมาเจอกับอังกฤษที่ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับนะ แล้วก็มาดูสถิติในการพบกันสิบนัดหลังสุดนะครับ ของอังกฤษกับทางด้านเยอรมันนะครับอังกฤษชนะไปสี่นะครับ เยอรมันก็ชนะสี่และเสมอกันไปสองครั้งนะครับ ส่วน ผลงานสิบนัดหลังสุดของอังกฤษนะครับ ชนะเจ็ดนะครับ แล้วก็แพ้สามนะครับ ส่วนผลงานของทางด้านเยอรมันนะครับสิบนัดหลังสุดนี่ชนะไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เสมอสามและแพ้สามนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับแหมผมอ่าเฮียน่าจะ เฮียคิดว่าหน้านัดนี้นะครับ ทางด้านอังกฤษนะครับ น่าจะพักตัวผู้เล่นตัวหลักๆไว้บ้างนะครับ เพราะว่า เข้ารอบแล้วด้วยนะฮะ ก็น่าจะเป็นโอกาสของนักเตะที่ยังไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับ แต่ก็ ทางด้านเยอรมันเนี่ยต้องใส่เต็มสูบแน่นอนนะครับ น่าจะใช้กองหน้าที่มีความเร็วอย่าง มูโกโก้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเควินเช็คนะครับที่ มีความคุ้นเคยกับการเล่นในอังกฤษอยู่นะครับ ก็ต้องดูว่า ความสามารถของนักเตะเนี่ย ชุดหลักกับนักเตะชุดรองของทางด้านอังกฤษจะไปได้ถึงขนาดไหน แต่คู่นี้ครับมันเป็นศึกศักดิ์ศรีด้วยนะครับ ระหว่างอังกฤษกับทางด้านเยอรมันไม่น่าจะมีใครยอมใครนะครับ เราประกอบกับด้วยนะครับ อังกฤษตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เปิดแฮนดิแคปมานะครับ ชนะไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนเยอรมันนะครับ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ววันนี้นะครับอังกฤษเข้ารอบไปแล้วนะฮะและเยอรมันเนี่ยต้องการสามแต้มเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต้มเดียวก็ไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นอาอาจจะสู้กันแบบสนุกสนานสูสีนะครับ แต่เฮีย ขอขัดใจละกันนะฮะ ขอเชียร์ไปที่เยอรมันนะครับ เพราะว่าแฮนดิแคปนะฮะอ่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เยอรมันมีความมุ่งมั่นมากกว่า มากกว่าอังกฤษนะครับ แล้วก็เฮียก็เลยขอเชียร์ไปที่เยอรมันนะครับ ในคู่นี้โอเค คู่ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างอิสราเอลกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ คู่นี้ก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในสายเดียวกันกับอังกฤษนะครับ เช็กอยู่อันดับสองนะครับ อิสราเอลก็อยู่อันดับบ๊วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอิสราเอลชนะได้นี่ก็โอกาสเข้ารอบก็ยังพอมีนะครับ ถ้าอังกฤษชนะเยอรมัน แต่เฮียก็ดันไปเชียร์เยอรมันซะแล้วนะครับ <laughs> แล้วจะให้ทำอย่างไร เพราะฉะนั้นคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถิติมันเป็นยังไง คู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับ สาธารณเช็กนี่ขอเพียงแค่มีแต้มก็น่าจะโอเคนะครับนะ
Okay.
โอเคครับ แล้วก็มาดูนะครับทางด้าน อิสราเอลนะครับ สิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะสองนะครับ แล้วในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันนะครับ โดยนัดแรก เสมอกับเยอรมันนะครับ แล้วก็นัดที่สองแพ้ให้กับอังกฤษไปนะครับนะ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดก็ชนะสองนะครับ เสมอห้าและแพ้สามนะครับ ส่วนสาธารณรัฐเช็กนะครับ โอ้โห ในรายการนี้นะครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ การแพ้ให้กับอังกฤษในนัดแรกแล้วก็ มาเซอร์ไพรส์ชนะเยอรมันได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในนัดที่สองก็ทำให้มีความหวังในการเข้ารอบนะครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดนะครับ ชนะสามเสมอสามและแพ้สี่นะครับ ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีตัวผู้เล่นถูกแบน ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ส่วนแฮนดิแคปก็ เวลาเปิดออกมาเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เท่ากันเลยนะครับ ทั้งสองทีม ส่วนวันนี้นะครับแฮนดิแคปเนี่ยไปอยู่ทางฝั่งสาธารณรัฐเช็กนะครับ นิดหน่อยนะครับ ถ้าถ้า คิดว่าให้เฮียเชียร์นะครับ อิสราเอลนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อก่อนนี้นะที่ก่อนนัดหน้าก่อนที่นั่นที่จะ แพ้อังกฤษนะครับ ก็เฮียคิดว่าเขามีปัญหาในการเล่นเกมรับนะครับ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในลีกของประเทศตัวเอง แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในลีกหลักๆอะไรนะครับ ส่วนสหรัฐเช็กนะครับ ก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ ในการปั้นนักเตะนะฮะ เด็กๆของสหรัฐเช็กนะครับ ส่วนใหญ่จะทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้เฮียขอเชียร์ไปที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ คู่นี้จะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าอิตาลีจะได้เข้ารอบหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้อิตาลี กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แย่งกันเข้ารอบอยู่นะฮะนะ แต่ว่าทางด้าน จ่าฝูงของอ ทางด้านกลุ่มนี้นะฮะอย่างเช่นฝรั่งเศสเนี่ยก็เข้ารอบที่เรียบร้อยแล้วฮะเพราะว่ามีหกแต้มนะครับชนะมาสองนัดแล้วอิตาลีนะครับชนะหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะหนึ่งและ แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับลูกได้เสียก็เท่ากันด้วยแล้ววันนี้มาเจอกับนอร์เวย์นะครับซึ่งมีเกมรับที่ค่อนข้าง แย่นะครับนะ เราไปดูสถิติในการพบกันดีกว่านะครับนะคู่นี้สี่ครั้งที่เคยพบกันมานะครับอิตาลีเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็นอร์เวย์ชนะได้หนึ่งครั้งและเสมอกันไปสองครั้งนะครับส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของทางด้านอิตาลีนะครับชนะห้าเสมอสองและแพ้สามนะครับส่วนผลงานในฤดูอ่าทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะก็บอกไปแล้วนะครับอิตาลีนะครับ แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับอ่าเออ แล้วก็ทางด้านนอร์เวย์นะครับก็แพ้มารวดทั้งสองนัดเลยนะครับหมดสิทธิ์เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้ คู่นี้นะครับยังไงเฮียก็คงเอาใจเชียร์อิตาลีนะครับ เพราะว่า น่าจะมีผลงานได้ดีกว่านะฮะคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่อิตาลีนะครับโอเคเรียบร้อยกันไปสำหรับสอง สามคู่นะครับสามทีมที่เฮียจะเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจนจบนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮียลงในทุกวันนะครับจะได้เอาทัศนะของเฮียไปวิเคราะห์แล้วก็เอาไปตัดสินใจกันได้นะครับแล้วก็ฝากเพจของเฮียไปด้วยนะฮะนะเข้าไปได้นะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะฮะคนติดตามยังน้อยอยู่นะครับวันนี้เฮียขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ